แล้วก็ล่าล่าปั๊บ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  นี่แน่ นี่แน่ นี่ค่ะลอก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  ลอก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  ลอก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  ลอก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  ลอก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  วายคือฉันแบบ ยังอยู่เลย ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน PC ด้วยนะคะ เพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุด 8% ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง ROV Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ไป first blood แต่โดน gank จ้า เออ จบ เออ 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 จบ กูจะไปตบมันค่ะ คือเม็ดเหรอ ฮะ คือเม็ดเหรอ คือเม็ดเหรอ นี่ค่ะ จบ แผดใส่เลย ตบมาเลย น่าละค่ะ ซ้ำๆ แป๊บนึงนะ เออ โอ้ยฉ่ำมาก นี่ค่ะ จบนะ จบนะ เออ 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 โอ้ยต้นไม้กัดหลี่อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อเจ็บหลี่อ๋อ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 เจ็บหลี่อ๋อไปจ้าไปจ้า โอ้มันแฟดหนีหมด เออ เออใครสะ ใครสะ <laughs> เคสเอาไงอะ เอ่ม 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 <laughs> โอเคจบ <laughs> เกือบขีด skill สวย ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ skill อะ ชอบโมเดลมัน แต่ไม่ค่อยชอบ skill ตีรีเซนปะ เออ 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 ตบตบมาเลย ตบตบมาเลย เออ เออ มาออมาเก็บมันจริงๆ ต้องมา ไม่งั้นมันจะดันฉันเรื่อยๆ มา นั่นแหละ มันนักหล่อมึงอะฮะ มันนักหล่อฮะคือชีไม่กลัวเลยเลยชีจะดันอย่างเดียวชีจะดันอย่างเดียว มาเลยค่ะ มันหรอ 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 ฮะ เออ เออ ปังมากปังมากไปมันอีกแล้ว เออ เออ unstop แล้วนะ ยังไม่เลิกมั่นหรอหนู มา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  เออวายปังมาก เลิกดิ เลิกดิ เออ เลิกค่ะ เลิกค่ะ เลิกมั่น ไม่มีใครผ่านมาทางนี้ เฮ้ย นาเมะนาเมะนาเมะ เออ เออ เคส เออ ปุ๊บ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  เออ สะใจว่า double kill ความสวย เฮ้ย เออ โอเค โอเค เออ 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 นั่นแหละ เออ เออ อ้าวไม่โดน วายปังมาก <laughs> อีดอกสนั่นมาก เออ เออ จอบวายอีนี่วิ่งแล้วค่ะ ไม่นะเซราฟีน แป๊บนึงกำลังไป เออ เออ ตบมาเลยตบมาเลย เออ ของเล่นเยอะเหรอ เออ โอ้ย เออล่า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 มีสิทธิ์สอน เอออีวิกเตอร์อีวิกเตอร์ ปฏิบัติการบาดเลือดแขน ลัด <laughs> ล่า แล้วก็ล่าล่าปั๊บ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  ปั๊บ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  นี่แน่ นี่แน่ เออ ความสวยความสวยเกียมเกียมเกียม เออ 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 เกียมเกียม เออ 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 เออได้อยู่ได้อยู่ก่อนตายวายติด collector ดักเก็บมันดักเก็บมัน มาดักเก็บมัน เพราะมันจะต้องมาเอาเอเดอร์แหละ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะลอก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  ลอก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  ลอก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  ลอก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  ลอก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  วายคือฉันแบบ ยังอยู่เลยอ่ะเราไม่ต้องไปเอาบาลอนละ ดันจบแม่งเลย เว้ยเว้ยเว้ย เออ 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 เอาดิอะ เอาดิอะแฟดหนีเลยจ้า จะไง เออ เออ เน่ เอาดิอะ เออ เออ เอาเตะเอาเตะ เอาเตะเอาเตะ เออ เออ มันก่อนจบมา ฉันเนี่ยจะไปทันไหมเนี่ย เออ เออ ความสวย นี่นะคะเออ เอางี้นะฉันไม่ควรอันตีหรอก โจ๊กโจ๊กโจ๊กเออ โจ๊ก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  เออ นี่ค่ะจบจบ เออ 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 นี่ค่ะความสวย เออ อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ เออ โอ้ยแม่งถีบกู กระเด็นเลยค่ะ ได้ปะ เออ โอเค เฮ้ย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 ไม่เป็นไรเราดันได้ เราก็จึงค่ะ เออ เออ เออสวยเด้งเดิ่งเออ เออเฮ้ย เอออ้าวกูอยู่ตรงนี้เหรอโอ้ยแล้วกูอันติอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว เออ เออ โอเค มาจ้า เออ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 นี่ค่ะกระโดดหลบทันความสวยเฮ้ย วายคิดไปเลยค่ะ นี่ค่ะอันติอัดความสวย เออ ความสวย โอ้ย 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 โอ้ยแต่ว่าเราควรลวงจินนะ ถ้าทำได้นะ โอ้ยเออมันไม่เตะไปอ่านมาเตะกูอีดอก <laughs> เดี๋ยวแม่งก็แพ้เนี่ยเอาอีดอกเอาเตรียมเคส เฮ้ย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  เออเออ โอเคโอเค เออ โอเค นี่ค่ะ โอเค ความสวยความสวย เออ ความสวยความสวย เอาเต้เอาเต้ เออ ความสวยความสวยแย่แย่แย่ชนะแล้วชนะแล้ว แบบ